โรงเรียนบ้านดอนหมี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง จัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม โดยมีโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณมาเรียนรวม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนหมี หกสิบ คน นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณ ยี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน โดยมีนายสิทธิพงษ์สาชรุง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนหมี ผลการดำเนินงาน การประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามเกณฑ์การประเมิน โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับดาวดวงที่สาม จำนวนสี่ด้าน ขอนำเสนอแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณ ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนบ้านดอนหมี มีสภาพแวดล้อมที่สงบ สะอาดสวยงาม บรรยากาศร่มรื่น โดยโรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของบรรยากาศของโรงเรียน เป็นสิ่งสำคัญว่า โรงเรียนที่มีบรรยากาศดี มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม สงบ ปลอดภัย ปลอดอบายมุข จะเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนจึงได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม บริบทภายในบริเวณโรงเรียน ให้พร้อมสมบูรณ์มากที่สุด มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านดอนหมี ยังได้อาศัยสภาพแวดล้อมบริเวณอาคารสถานที่ เป็นนโยบายในการพัฒนาจิตใจของบุคลากรทุกฝ่าย และการแบ่งพื้นที่การรับผิดชอบ ดูแลเพื่อฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ ให้ความร่วมมือต่อกัน ดังนั้น ทุกเช้า ครูและนักเรียนจะร่วมกันทำความสะอาด ดูแลพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนบ้านดอนหมีได้มีการจัดประชุมวางแผนการดำเนินโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี และบรรจุโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมลงในแผนปฏิบัติการ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษา เล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม โรงเรียนบ้านดอนหมี มีการสำรวจปัญหาสาเหตุและระดมความคิดของกลุ่มบุคคล แต่ละกลุ่มได้แก่ ผู้บริหาร ครู และกลุ่มนักเรียน เลือกค้นปัญหาคุณธรรมอัตลักษณ์ องค์ประกอบด้วยคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไข ประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ โดยจัดประชุมระดมความคิด คุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้งสามฝ่าย มาพิจารณาร่วมกัน ทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไร ในแต่ละด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สามประการ คือ มีความพอเพียง มีวินัย และจิตอาสา โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านทางสื่อออนไลน์ เช่นช่องทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจโรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณ มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายนอกและภายในโรงเรียน กับองค์กรทางศาสนาภายในชุมชน โรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณ ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสจากหน่วยงานของรัฐ ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ ผ่านการประเมินรับรองคุณภาพ และยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับหนึ่งดาวและสองดาว ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายสุทธิพงษ์สาชรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนหมี มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้ขับเคลื่อนบริหารกำกับติดตามผลงาน ด้านการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีกระบวนการนิเทศติดตามดำเนินงานผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวทางปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ได้รับความพึงพอใจจากบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน จนได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้วิจัยและพัฒนาที่เข้าร่วมการส่งนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศ ด้านการบริหารเพื่อส่งเสริมคุณธรรม ด้านที่สาม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณ ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ คุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงถึงเนื้อหาสาระรายวิชาที่สอน รวมทั้งปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงานคุณธรรม ตามกระบวนการโครงงานคุณธรรม การศึกษาค้นคว้า ตามความสนใจ การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ โดยมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน และภายนอกโรงเรียน จากครูต่างโรงเรียนในภาคีเครือข่ายมาแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการจัดกิจกรรมคุณธรรมต่างๆ อีกทั้งบุคลากรทางการศึกษายังมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รางวัลเชิดชูเกียรติ จากภายในและภายนอกโรงเรียน ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณ มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน มุ่งเน้นความมีวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลทั้งภายนอกและภายในโรงเรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนหมี และโรงเรียนบ้านหนองจานบุราณ มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้คุณธรรม นำความรู้ส่งเสริมนักเรียน บุคลากร และชุมชน เป็นบุคคลที่ดีในประเทศชาติต่อไป